อ่าถ้วยกาแฟเนี่ยเป็นเป็นเป็นถ้วยดริปที่สูงที่สุดในโลกเลยนะยังไม่มีที่ไหน แล้วเรามาดริปในบรรยากาศที่อยู่บนสวนสวรรค์เปรียบ
อืม
สวนสวรรค์
เราเหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลย
แสดงว่านี่ชนะ
ระยะทางของหยดดริปกาแฟเนี่ย เป็นระยะที่มันหวาดเสียวพอดี
อืม
มันจะสอนเรื่องความไม่มั่น
อ่า
ความไม่มั่นคงของชีวิต คนที่ คนที่มาดริปกาแฟตรงเนี้ยก็ต้องเสี่ยงเอาว่าจะได้กินหรือไม่ได้กิน
เอออ่า
แต่บทเรียนที่มันให้เราเนี่ยก็คือบอกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่แน่นอนหรอก มันอาจจะได้กินหรือไม่ได้กินก็ได้
อ่า อ่า
แต่ความตื่นเต้นในการกินเนี่ย มากมากๆเลยตรงนี้ หมายถึงว่าระยะที่หยดกาแฟหยดลงไปเนี่ย มันจะซึมซับบรรยากาศของสวนสวรรค์นี้เข้าไปในหยดกาแฟด้วย เพราะนี่จะเป็นกาแฟที่วิเศษนะครับ หากินที่ไหนไม่ได้
แต่ถ้าลมมาเนี่ยไม่ได้กินเลยเนี่ย
ถ้าเรามาก็อาจจะไม่ได้กิน
อ่า
ก็ต้องซื้อใหม่ฮะสามสิบห้าบาท
โอ้ต้องซื้อเอออันนี้
แต่ว่ามันแต่ว่ามันไม่มีกาแฟที่ไหนที่มันจะตื่นเต้นขนาดนี้แล้ว
แจกแจกดินแจกดิน
ทุกคนจะต้องมีดินนะครับ
ทุกคนต้องมีดิน ทุกคนต้องมีดิน
นวดได้ที่
โตโตบ่มี
เอาหาหาแถวนับช่วยดูน้องๆเด้อเวลานวดได้ที่แล้วครับ
เบิ่งเฮ็ดจังได
เราทำอย่างนี้ครับปั้นอย่างนี้ครับ
พันให้กลม
ยาวๆนิดนึง เป็นตัวควาย เป็นตัวควายทำอย่างนี้ครับ เป็นตัวควาย ไม่ต้องดึงเออดึงขึ้นเลย เราจะไม่เชื่อมครับ วันนี้เราจะไม่เชื่อม ใช้วิธีดึงอย่างเดียว อย่าปั้นใหญ่นะครับ ถ้าใหญ่จะไม่สุกครับ เราจะเผาไม่ได้ โอ้ยเล็กเกิน เล็กเกินครับ แล้วก็ จับอย่างนี้ครับค่อยๆจับ
ฟังนิดนึง
ทำทำขาก่อนขาก่อนครับทำขาก่อนตีขาก่อน
ขาขา ทำสี่ขานะครับ อย่าห้าขา มันจะไม่ใช่ขาบีบขึ้นมาครับบีบเป็นสี่ขาครับบีบ
ตีขาก่อน
เลย
อ่าทำขาก่อน ขาก่อนขาก่อนทำสี่ขา
บีบครับบีบบีบ
บ่ได้หรอก
ใส่ละขาอยู่ใส่ละ
มันบ่ได้เนียนอยู่ว่าซั่นน่ะ
อ้าวได้ละได้ขา
ขาเอาสี่ขายัง
สี่ขาพี่เสียง
ครับสี่ขานะครับ
ทำไมมีห้าขา
ไม่มีไม่มีห้าขา
ครับ
เอาจังซี่ซะ
บีบ
หัว
บีบหัวบีบหัว
บีบหัวครับ บีบหัว อ่าทำเป็นหัวทำเป็นหัว
ยังไม่สวยช่างมันครับให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน
อืม
อ่า
เป็นหมาได้นี่เป็นหมาได้นี่
บ้านควายเป็นหมีแล้ว
ผมคือเป็นหมา
เออเออของพญายโจกเป็นหมาแล้วป่ะเนี่ย
มันจะน่ารักครับน่ารักตามแบบของเรา
ยีราฟ อ่าถึงไหนแล้วเอ๊ะ
อ่าทางนี้ไปทางไหนแล้วเนี่ย
มีอะไรเป็นมาครับ
พ่อใจอ้วนนะ
ยีราฟยีราฟยีราฟ
ไหลมาให้แล้ว
อ้าวสวยไหมครับ เรียบร้อย
อ่ะครับครับ ไม่ต้องไม่ต้องพะวงว่าจะสวยหรือไม่สวยแล้วเป็นควายแน่นอนครับจะมันมันจะเป็นแบบของเราเองทำอย่างนี้ครับ เวลากลับบ้านเราต้องหน้าเชิดเชิด
อ่า
เชิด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 แล้วบีบเขา
บีบเขาเขาออกมา
เขาเขา
ไหนไหนเป็นอะไร เป็นหมีแพนด้า ไหนไหนไหน
ถ้าดินไม่พอก็ได้นะครับ เสริมได้เสริมได้
ไหนครับไหนดูดิดูดิ
ถ้าดินใครไม่พอก็เสริมได้ครับ ขอได้โปะตรงนี้นิดหน่อยได้
อ้าวขาวแล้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 วไปต่อยหางมีไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
คือแมวคือแมว
มีไดออมา
อุ่นลูก
โอ้ยอยู่เนี่ยไม่ละ
เดี๋ยวกำลังมันกำลังมันกำลังไป
ทุกคนอย่าทำอย่าทำเล็ก ๆ บางๆนะครับ มันจะหักนะครับเวลาเผา เพราะนั้นเราจะต้องทำให้มันแน่นหนาไว้ครับ ใหญ่ๆเขาใหญ่ๆครับ
ทำเขาใหญ่ใช่ไหม
ครับ อย่าอย่าบางๆนะครับ มันจะหักครับ
โอ้ยอันนี้มันง่ามมาซื้อเนี่ย แต่ว่าหักใช่ไหมนี่เออถ้าอย่างนี้หักเลย
ไม่หักอย่างนี้ไม่หัก
อ๋ออันนี้บ่แม่นไฮยีน่าบ่เนี่ย
โอ้เบังดูเนี่ย
โอ้ยเบิ่งทั้งข้างคือไฮยีน่าเนี่ยไหม
บ้า
อันอันนี้บ่เห็นหัวมันมันก้มกินหญ้า
โอ้ เอาปากมันไปใส่ละครับ
มันก้มกินหญ้า
เอาก้มกินยามันมักยาอยู่
เอาดีนี้ก็ได้ครับใครใครหมดเสริมได้
คิดหัวเนี่ยนะเอาเสร็จยังต่อจากอะไรหางแต่
โอ้ย
อันนี้ควายตัวเมียเด้อันนั้นนั่นควายตัวผู้
ตัวพัวครับบังเขาก้อมแต่
อ่าไหนไหนคุยเอ๋คุยเอ๋
นัดช่วย ครับ หน้าเชิดเชิดๆครับหน้าเชิดเชิดหน้าเชิดเชิดตอนนี้เราก็แต่งหน่อยๆให้หน้าเชิดเชิดเข้าไว้
อ่า
คราวนี้เรากลับบ้านเราต้องกลับแบบสง่างามครับ ให้ขาเราไปอย่างนี้ครับ เอาขามาอย่างนี้
ขาบ่โทกัน
แล้วก็ไปอย่างนี้ครับ ขาจะอย่างนี้ครับ
อ๋อ ต้องเออ
เออ
อืม
ขึ้นขึ้น
อย่างนี้ครับ
เชิดเชิด
เชิดเชิดกำลังกลับบ้านแบบสง่างาม นี่ครับ
พี่เสียนพี่เสียน คืออยู่แต่ของผมคือบ่คือ ได้อยู่นะเนี่ยคอยาวเป็นยีราฟเลย
ควายใครควายมันควายไผควายมัน
ควายควายมันจะเว้ย
มันจะน่ารักมันจะน่ารักตามแบบของเรา
ว่าเสียงมันถึกนะ เจ้าอันเจ้าเจ้า
ตามสบายตามแบบฉบับของเรา
หางขึ้นหางลงครับ
แล้วแต่ครับ แล้วแต่อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้สะบัดสะบัดหน่อยหนึ่งก็ได้ นี่ครับ
อันนี้บีบหางใช่ไหมครับ
บีบครับบีบ
แมนบ่ล่ะ มันแมนกล้วยบ่นี่
ขาให้เป็นแบบนี้นะครับ ขาให้เป็นแบบนี้แจ๋วช่วยได้จ๋า
ตามโซ่กัน
ไม่มีใครบันทึกภาพไหม
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นไงอะ
บ่แม่นควายเลยเฮ็ดว่าเป็น
ขี่กระปอมยืนคุยค่ะ
กี่กระโปรง
อ่าเราจะได้ขายยิงยิงเชิดเชิดอย่างนี้กลับบ้านเชิดเชิดอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
ผมก็บ่เชื่อจังซั่นผมมันก็บ่เชื่อจังซั่นเฮ้อ
อย่าอย่าทำหน้าเหมือนตอนอยู่กับเมียนะก้มอย่าพึ่งเลย
ก็ถือคักเถอะเอ๋
อืม
ฮะ
ไอ้โจนะคือ
หักเลยหักอันนั้นก้มจนหัก
อย่าตื่นหลาย
อ่าสวยครับสวยครับ
เป็นไงครับ
แจ๋วมากเลย
อืมทำไมมันเป็นอวบๆอย่างนั้นน่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ อันดับหนึ่งครับ เฉลยแล้วครับ อันดับหนึ่ง
เฮ้ยพี่โจดูนะดูดูดูทำไมหน้าสั้นๆของพี่พี่เสียน
ฮะ
ทำไมหน้าสั้น
ว่าเมีย
ท่วงหลาย
นั่นแหละ
คุณธรรมมันหนาแหลมโพดอะมันคือไอ้นั่น
นั่นแหละ นั่นแหละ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 ตามภาษาเขาตามไปแน่น
ๆเฮ้ยเหมือนกับเหมือนตัวเหมือนอะไร
ควายเว้ยอย่าไปไปพยายามพยายาม
คุยวางวางตรงมือได้ไหม
โอ้เบอร์เหมือนไปทั่วเลย
ๆอันนี้ตามแนวคิดเนาะ returning
คุย
เอาพี่พี่เอแก้ทรงให้นิดหน่อย
ไม่ต้องแก้มันมัน
แก้ไม่ต้องแก้
มันจะสวยตามแบบของเรา
โอ้ของเราเลยใช่ไหม
อ่าครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ มันจะสวยตามแบบของเราอ่าทุกคนเชื่อไม่แน่นนะครับ
เขา
เชื่อไม่แน่นอย่าให้มีรอยร้าวนะครับ เชื่อไม่แน่น
พี่ปั้นเสร็จแล้ว
สวยมาก
โอ้โอ้พี่ปั้นเสร็จแล้ว
ดูให้หน่อย
ไผ่คุยมันนะครับนะ
ควาย
ปั้นก่อน
ควาย
โอ้ยคนอีสาน
โอ้ยนั่นไร
อ่ะ
ก็ภาษามันถือไง
มามาใบบอกพี่ปืนขยำปั้น
ได้งามแล้วได้งามแล้ว
มันไม่ดี
ใครอยากเจาะตาเจาะจมูกก็เจาะได้นะครับ
เดี๋ยวให้พี่แจ๋วสอน พี่แจ๋วพี่แจ๋วสอนน้องหน่อยทำไปไปพี่แจ๋วสอน
ได้ครับเดี๋ยวเอานี้เอานี้
พี่แจ๋วก็ทำเป็นไง
หรือไม่เจาะก็ได้ปากยิ้ม
นั่นแน่ควายยิ้มจริงๆ
มุมปากต้องขึ้นอย่างนี้ครับ
นั่นนั่นนั่นควายยิ้ม
มุมปากยิ้ม
ควายโกรธเด้ควายโกรธเด้ควายโกรธได้ไหม
ควายยิ้มควายยิ้มควายยิ้ม
อ่าอ่าควายยิ้ม
ควายยิ้มแล้วควายยิ้มแล้ว
ได้ตามได้ตาม
ควายยิ้มแล้วครับ
เอา เอาทั้งข้างไงบ้างเนี่ยทั้งข้างอ่ะ
สวยครับสวยครับ
ควายมันมาเนี่ย
ควายควายควายบนคุ้ย
อ๋ออ๋อควาย
เออจูบกันแล้วตัวผู้กับตัวเมีย
ไหนของน้องเนเป็นไง
ดูฟ้าเลย
ว้าว
ยังไม่มีหางเลย หางมันนี่
เฮ้ย
เอออันนี้คือตัวอะไรครับ ควาย
ควาย ควาย
ควาย ควายเอสโซนั่นน่ะ
ควาย
ควายเอสโซ
นี่แหละ
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรเนี่ย
ควายดอน
ควาย
ควายดอน
ควายดอน อันนี้ควายดอนนะครับ ควายดอน
งองอขึ้นอย่างนี้ ให้มันมุมปากมันงองอขึ้นอย่างนี้
นอนที่หนูทีแรกสวนไปพักขึ้นมา
เออเจาะเลยง่าย
นั่นแหละพี่ทำให้แล้ว
เหมือนแล้วครับ เหมือนแล้วครับนั่นแหละน่ารัก
นั่นแหละสวยแล้วเหลือกรอบหน้า
นั่นแหละน่ารักครับน่ารักตามภาษาเราตามสไตล์เราเลยเออลองที่สวนครับ มันจะคงขึ้นมามันก็เลยทำเป็นกองบริจาค
อยู่ตาม
ครับ
ก็จริง
หิวข้าวเช้าไม่ได้กินผมก็เลยอ้อมไปทางนู้นเอาข้าวรถไปครับ
แล้วไปถึง
หนึ่งสองสาม